สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งนี่คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับก็ก่อนที่จะคลิปขอโปรโมทผมทำแฟนฟิกแต่งแฟนฟิก เป็นนิยายดัดแปลงนะครับผมแต่งเว็บเด็กดีซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแนวฮาเร็มโนบิตะนะครับแต่คนก็รู้ผมชอบโดราเอมอนเนาะ ก็หลายเรื่องมากไม่ว่าจะแบบ dark จะจัดยันกาวจะจัดนะครับอย่างเรื่องล่าสุดผมแต่งเนี่ยผมจะแต่งสองเรื่องควบไปเลยนั่นคือกอซิลล่าต่างโลกซึ่งผมแต่งไว้นานแล้วเอออันนี้กลับมาแต่งต่ออีกครั้งนะครับก็ตามชื่อเรื่องคือกอซิลล่าตายจากการเป็นดาวในภาคเดสโซยาไปโผล่ต่างโลก แถมยังมีความรู้ความสามารถจากกอซิลล่า หลายภพหลายชาติแต่ละยุคมารวมไว้คนเดียวนะครับแต่ยังไม่เก่งขนาดนั้น ก็เป็นการผจญภัยของกอจิฮาเลมในต่างโลกแล้วก็มีตัวละครโนบิตะโผล่มาอีกแล้วนะครับหมอนี่โผล่ทุก fic แหละ แล้วก็อีก fic หนึ่งที่เพิ่งมาใหม่และกำลังแต่งอยู่สามตอนแล้วนะครับนั่นคือโนบิตะ crossover กับอุลตร้าแมนและ Attack on Titan นะครับกำเนิดอาณาจักรแห่งแสง จะเกิดอะไรขึ้นโนบิตะไม่ได้มาจากต่างโลกแต่เขาเป็นเอเลี่ยนจากดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด อุลตร้าแมนแหละจริงๆอย่าเอาฮายาตะเลยแต่โนบิตะมันก็เป็นพระเอกมาตั้งนานก็เป็นพระเอกต่อไปแล้วกันนะครับแต่ที่เห็นคือมันกาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอไอ้พวกถ้าเกิดต้นฉบับแบบมันไม่ได้จริงจังใน fic ผมอาจจะ dark มากแต่ถ้าเรื่องไหนต้นฉบับแม่งจริงจัง dark จัดใน fic ผมจะกาวสุดนะครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับกาวจะจัด อุลตร้าแมนใน Attack on Titan น่ะ ถ้าใครใจก็ไปดูได้นะครับลิงก์อยู่ช่อง description ด้านล่างนะครับก็กลับมาเนาะ ในคลิปนี้ จริงๆมันมาเมื่อวานนะครับแต่มันมาตอนบ่ายๆไงผมทำคลิปอื่นอยู่นะครับ ก็เห็นว่าเขามีการปล่อย TV Spot รัวๆเลยของ Godzilla ปะทะคองซึ่งคราวนี้ผมจะไม่มาเจาะอะไรมากเนื่องจากมันก็ยังเป็นช็อตที่ต่อจากช็อตตัวอย่างเก่าๆแค่ขยายเพิ่มเติมมาเนาะ แต่ยอมรับว่าไอช็อตที่เขาใส่มาเนี่ยมันต้องเห็นถึง Special Effect ที่ผมคิดว่ามัน improve จากสองภาคก่อนมากขึ้นสามรวมคองด้วยรวมถึงช็อตสวยๆเยอะนะครับ ก็จะดูกันว่ามีช็อตอะไรใหม่ๆและน่าสนใจบ้างนะครับ ผมก็มันมีหลายคลิปไงแล้วก็มีหลายช่องคือเหมือน TV Spot อะมันแบ่งเป็นหันๆหลายส่วนใช่ไหม ผมก็เลยเอาจากคลิปช่องช่องหนึ่งที่เหมือนเขารวมมาให้เลยนะครับอะไรก็อดซิลล่าปะทะคอง Final Trailer ของ Film Spot นะครับแล้วเปิดมาเออเราก็เห็นเด็กคนเดิมที่เหมือนจะสื่อสารกับคองได้เราเห็นว่าคองนั้นก็สามารถใช้ภาษามือได้เหมือนกับเด็กเนาะซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเพราะในชีวิตจริงเนี่ยในโลกจริงเนี่ยมันมีกอริลลาอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถเรียนรู้ภาษามือได้นะครับ ซึ่งเราจำได้ปัจจุบันตัวนั้นน่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก่อนนอกคองมันเป็นสัตว์ที่ดูมีอารยธรรมเนาะมันก็น่าจะฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องแหละสื่อสารในการใช้ภาษามือนะครับ แล้วก็ยังเป็นช็อตเดิมๆที่คองถูกจับอยู่นะครับอ่าช็อตนี้อย่างที่บอก เหมือนกับ King of Monsters เลยตัวอย่างนะเขาจะเอาช็อตถือว่าสวยๆใส่เป็นตัวอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งของหนัง MonsterVerse คือ มันเป็นหนังไคจูที่มีช็อตสวยๆเยอะที่แบบเออเอามาทำเป็นวอลเปเปอร์สวยๆได้นะครับช็อตนี้ก็เช่นกันนะครับ เรียกว่าเป็นสะพานแขวนที่ไหนสักแห่งผมก็ไม่รู้เรื่องภูมิศาสตร์เท่าไหร่แต่ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับเราจะว่ามีท่าเรือด้วยเนาะ และก็มีคลิปหลังนะครับเราจะเห็นว่าเออเขา ทำให้สเกลเนี่ยมันดูสมจริงขึ้นนะครับ เพราะไม่มีบทสัมภาษณ์เก่าถ้าใครแหละคนที่ย้อนไปดูของก็อตสองพันสิบสี่ก็จะรู้ว่าก็อตขนาดหนึ่งร้อยแปดเมตรเนี่ยเทียบกับสะพานซานฟรานซิสโกสะพานโกลเด้นเกตอ่ะมันใหญ่นะเฮ้ยแต่ทำไมก็อตฉันเนี่ยดูใหญ่มากๆนะครับก็คือเป็นการปรับขนาดสเกลที่ผิดจากความเป็นจริงไปเยอะนะครับแต่จริงๆก็อตมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นในฉากในหนังนะครับ เนี่ยเราเจอเออก็อตนะครับเนี่ยก็เป็นขนาดมาตรฐานและหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเมตรยี่สิบสองเมตรถ้าจำได้เหมือนขนาดก็อตตัวใหญ่ขึ้นผมก็งงกันว่ามันใหญ่ขึ้นได้ยังไงนะครับภายในเวลาไม่กี่ปีอ่ะ ใหญ่แล้วใหญ่อีกในก็อตเนี่ยและอย่างที่เห็นดูเหมือนก็อต MonsterVerse นี่ชอบปล่อยแสงที่คลิปหลังมากเนาะเป็นการ ส่งสัญญาณเนี่ยเป็นการแบบสื่อสารว่ามันขู่อยู่อะไรแบบนั้นนะครับ อ่าแต่มาส่วนใหญ่ก็เป็นช็อตเดิมๆเนาะอ่ะซึ่งก็เป็นช็อตต่อจากช็อตเดิมที่ก็อตมันตบคองจนล้มนะครับเราจะเห็นว่าคลิปหลังก็อตก็ยังคงเปล่งแสงอยู่นะครับเรียกว่าเป็น signature หลักของก็อตตัวนี้แล้วแล้วก็เพิ่มเติมที่อ่ะ คองนั้นตบก็อตต่อยก็อตคืนบ้างนะครับก็มีช็อตใหม่สั้นๆแวบๆนะครับของคองที่เหมือนกำลังลุกขึ้นสู้แล้วก็ตัวละครฝั่งทีมน่าจะเป็นทีมก็อตกับคองมารวมในช็อตเดียวนะครับเราจะเห็นว่ามี อ่าน่าจะเป็นรีเบคก้าฮอลเนาะฝั่งขวาเนี่ยที่ตอนแรกนึกว่าเธอน่าจะอยู่ทีมคองมาตลอดนะครับแล้วก็ฝั่งของมิลลี่บอบบี้บราวน์นะครับฝั่งซ้ายทีมก็อตทีมคองกับทีมก็อตมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนั้นนะครับ อ่าแล้วก็ช็อตนี้ ก็อดซิลล่าปล่อยตึกเลสใส่ยานที่เหมือนกำลังล่องหนอยู่หรือเปล่านะแต่ไม่น่าล่องหนหรอก แต่ยานเหมือนกำลังเลี้ยวหลบไง อ่านี่เป็น TV Spot อีกตัวนึงต่อไปก็เป็น TV Spot ตัวต่อมานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นช็อตเดิมๆอยู่นะครับ อ่าแล้วช็อตนี้น่าสนใจมากว่า นี่คือใต้โลกใช่ไหมโอ้โหมันรู้สึกมันดูยิ่งใหญ่อลังการมากก็บอกเข้าใจว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของโลกเราเนี่ยมันก็ใหญ่แหละแต่ไม่นึกว่ามันจะมีพื้นที่ที่ใหญ่ให้ ไททันระดับ ร้อย สองร้อย เมตรเนี่ยมันอยู่ได้นะครับดูจากความสูงของเพดานถ้ำเนี่ยโอ้โหมันน่าจะสูงเกือบหนึ่งกิโลได้เลยนะซึ่งเราตัวว่ามันหลุดจากโคจรโลกมากแล้วเห็นว่าตรงกลางเนี่ยมันมันเมฆเหรอเมฆในใต้พิภพเนี่ยนะหรือว่าอาจจะเป็นรูที่เชื่อมระหว่างใต้ภพกับพื้นโลกนะครับ เรียกว่าเออมันก็ปูสเกลไงเพราะก็ปูมาตั้งแต่คองสกอตแลนด์นะว่าโลกมันกลวงนะครับภายในพื้นโลกเนี่ยมันยังเป็นความลับอยู่ว่ามันอาจจะมีอารยธรรมบางอย่างมันก็คล้ายกับโดราเอมอนภาคอะไรอะ อาณาจักรใต้พิภพอะไอไดโนเสาร์ใต้พิภพอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งผมสงสัยว่าทำไมคองตัวนี้มันถึงเดินสี่ขา เท่าที่จำได้คองสกอลแลนด์เนี่ยมันวิ่งได้เลยมันวิ่งสองขาแบบคนได้เลยนะครับผมก็สงสัยว่าทำไมคราวนี้มันกลับมาวิ่งสี่ขาเหมือนกอริลลาทั่วไปเนาะ ซึ่งคาดการณ์ว่ามันอาจจะโตขึ้นแขนใหญ่ขึ้นมั้งทำให้เหมือนมันอาจจะวิ่งลำบากไม่เหมือนกับตอนสามสิบเมตรก็ได้ พอร้อยกว่าเมตรนี่มันอาจจะต้องวิ่งสี่ขาแบบกอริลลาทั่วไปนะครับ แต่เราว่าเออจริงๆผมอยากเห็นมากที่สุดคืออาณาจักรใต้ภพนี่แหละ พอเราได้เห็นแวบๆมาแล้วใน King of Monster เนาะที่มีมนุษย์มีอารยธรรมแบบวิหารของคนเนี่ยไปสร้างอยู่นะครับ แล้วด้วยความที่ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ย ทำให้เราเห็น detail อะไรไม่ได้มากเนาะนอกจากคลองยานภูเขาเพดานถ้ำเมฆ สายฟ้าที่ร่วงลงมาอ่าแล้วก็ช็อตนี้เหมือนก็ตบยานหรือตบอะไรสักอย่างจนระเบิดนะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมเครื่องบินถึงต้องเข้าไปใกล้ก็อดซิลล่าให้มันตบเนาะในเมื่อเครื่องบินมันน่าจะมี ปืนที่ยิงได้ไกลพอไม่ให้ก็อดซิลล่าตอบโต้ได้นะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่ cliché มากในหนังไคจูทุกเรื่องไม่ว่าเป็นของเวอร์ชันญี่ปุ่นหรือเวอร์ชันฝรั่งนะครับที่ รู้ทำไมเครื่องบินถึงต้องเอาไปใกล้ๆก็อดซิลล่าหรือเข้าไปใกล้สัตว์ประหลาดเอาไว้ตบอ่ะมีเรื่องเดียวมีเรื่องเดียวเท่าที่เห็นที่ที่ฉีกกรอบแล้วเอออ่ะอีกความเป็นจริงคือชินก็อตนะครับที่โอ้โหเฮลิคอปเตอร์นี่ต้องเว้นระยะห่างตั้งเป็นกิโลอ่ะเกือบหนึ่งกิโลสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรอย่างนั้นเนี่ย ยิ่งเครื่องบินเจ็ตแล้วใหญ่เลยต้องบินเหนือเป้าหมายแล้วทิ้งดิ่งระเบิดเนี่ยเป็นหลักกิโลนะครับ อ่าช็อตนี้ อย่างที่บอกฉากในเมืองตอนท้ายไม่รู้เป็นตอนท้ายหรือเปล่านะมีความรู้สึกคล้าย Pacific Rim เนาะ และดูเหมือนว่า Atomic Guard ในหนังภาคเนี่ยเขาจะเน้นถ่ายทำแบบคล้ายๆกันเลยเวอร์คือในมุมมองของคนมากขึ้นเราเห็นว่าคิงคองนั้น กำลังวิ่งหลบไต่ตึกหลบ Atomic Breath อยู่นะครับ เรียกว่าช็อตสวยใช้ได้อ่าไอ้ช็อตนี้นั่นเป็นช็อต ซึ่งผมคิดว่าชอบมากๆนะครับ นั่นคือก็อดซิลล่ามันคำรามใส่ท้องฟ้าสักอย่างข้างหลังมีเปลวเพลิงอาจจะคำรามใส่ยานก็ได้ไอยานที่มีรอบๆตัวมันจะมันรำคาญนะครับซึ่งช็อตนี้เนี่ย น่าจะเรียก vertigo shot ได้มั้ง vertigo shot ก็เป็นมุมมองแบบที่ใช้หนัง Vertigo of Hitchcock เนาะเวลาเป็นมุมกล้องซูมอะ ซูมสูงๆนะครับมุมกล้องมาคล้ายๆกันเนาะ ก็ถือว่าก็ถ่ายมาให้สวยดีนะครับแล้วก็โทนสีอะเราเห็นว่าตึกเนี่ย มีสีเขียวอมฟ้าด้านขวาก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของก็อดใช่ไหมแล้วก็สีแดงด้านซ้ายซึ่งน่าจะเป็นของคองนะครับหรือไม่ใช่แล้วเราเจอว่ามีรถนั้นจอดเต็มไปหมดนะครับไม่แน่ใจว่ารถนั้นมีคนอยู่หรือเปล่านะแต่คิดว่าคงไม่มีหรอกคนคงทิ้งรถแล้ววิ่งหนีไปแล้วนะครับ แล้วก็มีช็อตเฮฮานิดหน่อยนะครับ ที่พวกมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์เนี่ยมันอยู่ใน ฐานที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ที่เหมือนมีรอยข่วนอยู่อะไรแบบนั้น อ่าแล้วก็ น่าจะเป็นช็อตขายช็อตหนึ่งนะครับเวลาที่แบบสองศัตรูจากหนังคนละเรื่องอ่ะมาเผชิญหน้ากันมันต้องมีฉากจ้องหน้าเนาะอะไรเฟดดี้เจสันเอเลี่ยนเพเดเตอร์นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ก๊อตกับคองไม่แน่ใจว่าสองคนนี้คำรามใส่หน้ากันทำไมนะครับในเมื่อก๊อตนี่คือปล่อยเดเบลส ตันหน้าคองก็ยังได้นะครับ แต่นี่แอบเป็นการขู่ไงเอามาแบบส่งสัญญาณขู่แบบอะไรแบบนั้นนะครับที่หลายคนเอาไปทำมีมกันแหละเราจะเอาหัวคองนั้นใหญ่กว่าก๊อตเยอะเลยนะครับแล้วก็มีบางช่องสังเกตว่าไอ้ตรงด้านล่างอ่ะมันมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนร่างกายของก๊อตหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างอื่นนะครับซึ่งเท่าที่เห็นก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายังดีที่เขายังคงรักษาความลับไว้ได้อยู่นะครับคือเรายังไม่เห็นตัวเมกะก็อดซิลล่าถึงแม้เราจะเห็นไปแล้วแว็บหนึ่งก็ตามนะครับแต่ที่ผู้กำกับบอกถ้าเขาไม่ได้โม้นะว่าที่เห็นตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแบบโว้ยเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะครับแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างมากกว่าเมกะก็อดซิลล่า อาจจะมีเมกะคิงกิโดล่าก็ได้แต่เรายังไม่เห็นก็อดซิลล่าอัปเกรดนะครับไอเมกาก็อดซิลล่านะครับ ก็สามสิบเอ็ดเท่าที่จำได้สามสิบเอ็ดมีนานะครับสิ้นเดือนมีนาเราก็ได้ดูกันแต่ญี่ปุ่นนี่คงได้ดูก็อดซิลล่าอนิเมะก่อนนะครับ แล้วก็อย่างนี้ผมชื่นชมก็คือ Special Effect อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าเฮ้ย งาน ซี จี เนี่ยเขาทำมาเนียนขึ้น ไอตัวก็อดซิลล่าไม่เท่าไหร่แต่คิงคองเนี่ยเออ ด้วยความที่สัตว์มีขนเนี่ยการทำ ซี จี สัตว์มีขนเนี่ยมันยากกว่าสัตว์มีเกล็ดอยู่แล้วนะครับ งั้นจะทำให้ Kong Skull Island เนี่ยชิงออสการ์สาขาเอฟเฟกต์ในขณะที่ก็อดสองภาคที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ชิงเลยนะครับนะที่เอฟเฟกต์มันก็ดีมันก็สวย แต่ในแง่ของการ render ตัวละครหรือสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยยังไงขนสัตว์มีขนมันก็ต้องซับซ้อนกว่านะครับแล้วเราจะเห็นว่า สองสัตว์ประหลาดทั้งคองอ่าขนก็ดูดีขึ้นแม้แต่ก๊อตรูปแบบเกล็ดก็ดูสมจริงมากขึ้นนะครับทำให้รู้สึกว่าเออมันไม่ลอยกับฉากเท่าไหร่และยิ่งและยิ่งภาคนี้เราจะเห็นว่ามันมีแสงสีมากขึ้นไงถึงแม้มันจะสู้ตอนคืนเหมือนเดิมนะครับในสู้กันในเมืองอ่ะด้วยความที่อ่ะยิ่งแสงน้อยเนี่ยมันก็ช่วยกลบพวก ซี จี ให้ทำให้ดูเนียนขึ้นได้ใช่ไหมเราจะเห็นว่าเออก๊อตส่วนใหญ่มาสู้ตอนคืนเนาะแต่คองในคองสกอตแล้วมาสู้ตอนกลางวันไงทำให้เอฟเฟกต์มันก็ยากกว่าเดิมนะครับไม่แปลกที่ชิงเอฟเฟกต์นะครับออสการ์เอฟเฟกต์ ก็บอกว่าภาคนี้น่าจะดีพอที่จะชิงออสการ์เอฟเฟกต์แต่น่าจะชิงแหละมั้งเพราะว่าโควิด ปีนี้มันก็ยังไม่หายง่ายเนาะและหนังบล็อกบัสเตอร์เนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ ทำให้คู่แข่งของออสการ์สองพันยี่สิบสองเนี่ยก็อาจจะน้อยลงก็ได้ในแง่ของออสการ์สาขา Visual Effect นะครับ คืออย่างน้อยผมก็อยากเห็นหนังก็อดซิลล่าได้ชิงออสการ์บ้างเถอะ คือมี Kong Skull Island นะชิงนะครับถึงแม้มันจะเป็นจักรวาลเดียวกันแต่มันก็ไม่ใช่หนังก็อดซิลล่าเนาะ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับ TV Spot ฉากแวบๆคิดว่าเออฉากนี้สวยไหมดีไม่ดียังไงแล้วก็มันน่าสนใจยังไงก็เมนกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ